สวัสดีค่ะ อี พี นี้เราจะพาทุกท่านมาเที่ยวบ้านเกิดนะคะ นี่เป็นบ้านเกิดของดิฉันเองนะคะ นี่ถึงแล้วเลี้ยวเข้ามาแล้วค่ะ อู้ยดูสองข้างทางค่ะ บรรยากาศคือดีมากนะคะ หน้านี้จะเป็นหน้าฝนนะคะ เพราะฉะนั้นมองไปทางไหนก็จะเขียวหมดเลยค่ะ ดูข้าวข้าวกำลังงามเลยนะคะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นทุ่งนานะคะ นี่ถึงแล้วค่ะ บ้านอยู่ทางด้านขวามือนะคะ ไม่มีคนอยู่เลย คงเหลือแค่ความคิดถึง เป็นที่พึ่งสุดท้าย ไม่มีใครอยู่เลยนะคะ เบิ้งต้นบักงิ้วค่ะพี่น้องค่ะ ดูเต็มเลยนู่นน่ะ บักงิ้วมันแตกลงมา อุ้ยเต็มเลยบ่มีคนเก็บ เดี๋ยวจะพามาดูอีกต้นหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ว้ายละมุดค่ะ มีต้นละมุดด้วยนะคะ ดกมากกำลังเป็นลูกกำลังเป็นช่อนะคะ เป็นลูกเล็กๆ ดกมากๆเลยค่ะ แล้วเป็นละมุดที่พันธุ์ใหญ่นะคะ เป็นละมุดพันธุ์มาเลลูกใหญ่ค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นตะบองเพชรอู้ยสวยมากเลย ส่วนด้านหน้านะคะก็จะเป็นวิวสวยมาก ด้านหน้านะคะก็จะมีทุ่งนาแล้วก็มีภูเขาล้อมรอบนะคะ สวยงามแล้วก็วิวสวยมากเลยค่ะ ข้าวกำลังเขียวนะคะ นี่ค่ะ ขอเซลฟี่สักหน่อย นี่สวยมาก วิวสวยมากเลยค่ะ อากาศบรรยากาศมาวันนี้ดีมากๆเลยค่ะ ไม่มีแดดเลยนะคะ ส่วนด้านหลังบริเวณบ้านก็จะเป็นลำน้ำเซินค่ะ ด้านหน้าติดภูเขา ด้านหลังติดแม่น้ำ วิวสวยธรรมชาติดี สุดยอดค่ะ บ้านหนองแห้ว อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่นนะคะ บรรยากาศสุดชิล วิวหลักล้านต้องที่นี่เลยค่ะ วิวสวยงามมากๆเลยข้าวกำลังงามนะคะ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าที่เขากำลังดำนานะคะ ต้นข้าวกำลังงามค่ะ สวยจริงๆค่ะ เดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อเลยนะคะ จะผ่านไปทางอำเภอภูผาม่านนะคะ จากบ้านนะคะไปที่จุดที่เราจะไปก็คือ จะเป็นจุดเขาเรียกว่าสระมรกตนะคะ หรือแกรนด์แคนยอนอีสานนะคะ นี่ค่ะทางเข้าไปนะคะ เดี๋ยวไปดูสระมรกตกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของอำเภอภูผาม่านนะคะ จากบ้านมาที่สระนี่ก็ประมาณสัก สองสาม กิโลนะคะ ไม่ไกลนะคะ นี่ค่ะถึงแล้วสระมรกตอู้ยแม่น้ำสวยมากๆเลย แม่น้ำเป็นสีมรกตเลยนะคะ เป็นสีเขียวค่ะ สวยมากค่ะ สวยจริงๆ แล้ววันนี้ไม่มีแดดค่ะ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ บรรยากาศเย็นสบายค่ะ ไม่ร้อนค่ะ วิวค่ะ ดูแม่น้ำค่ะ แม่น้ำสวยมากๆเลย วันนี้เป็นวันธรรมดานะคะ ไม่ได้เป็นเสาร์อาทิตย์ ถ้าเสาร์อาทิตย์คนก็จะเยอะนะคะ ที่เรามาเป็นวันธรรมดาค่ะ คนไม่เยอะค่ะ ถึงแล้วไปค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูน้ำค่ะ ไปดูว่าน้ำมันจะเป็นสีมรกตสีเขียวสีฟ้า สีสวยงามอย่างที่เขาว่าไหม อู้ยสวยจริงๆค่ะ มองไปสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ สีสวยมาก ไม่ค่อยมีคนเลยค่ะ ส่วนมากเขาจะมาเที่ยววันหยุดนะคะ วันนี้น่าจะเป็นวันวันจันทร์หรือวันอังคารที่เรามาค่ะ เป็นวันธรรมดาค่ะ คนก็เลยไม่เยอะค่ะ ดูค่ะ น้ำค่ะเป็นสีฟ้าออกสีฟ้า สวยมากค่ะ ก็จะเป็นบ่อหิน ดินเก่าที่เขามาระเบิดระเบิดหินนะคะ แล้วมันก็จะเป็นหลุมแล้วก็ฝนตกลงมามันก็เลยเป็นแอ่งน้ำ น้ำก็จะเป็นสีออกสีมรกตเขาก็เลยเรียกว่าสระมรกตค่ะ ถ้าท่านใดที่เคยมาเที่ยวนะคะ ก็ต้องมายืนบนโขดหินตรงนี้ค่ะ แล้วก็มองลงไปค่ะ สุดลูกหูลูกตาเลย วิวก็จะสวย น้ำก็จะใส สีใส สีสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะมุมนี้ค่ะ สวยมาก เห็นไหมคะ ป๊าด เต็มเลยนู่น ยาวไปถึงตรงนู้นนะคะ ดูค่ะ ถ้าดูดีๆเหมือนกับอยู่ต่างประเทศเลยนะคะเนี่ย น้ำก็จะเป็นออกสีฟ้าๆ สีเขียวมรกต สวยมาก สวยจริงๆเลยค่ะ แล้วบรรยากาศดี บรรยากาศสุดชิล วิวหลักล้านจริงๆเลย ถ้าท่านใดที่มาเที่ยวภูผาม่านนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวที่สระมรกตนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านสองคอน อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่นค่ะ นี่ค่ะทางผ่านออกมาแล้ว เจอน้องควาย น้องกระบือ เยอะเลย ว้าย น่ารักจังเลยค่ะ นี่มาตามหาเพื่อนพอดีเลยเนี่ย <laughs> โอ้ย เยอะมากเลย เป็นฝูงๆเลยค่ะ ควายไทย เดี๋ยวเราจะมาแวะทานข้าวสักหน่อยนะคะ อันนี้เป็นภูผาม่าน ภูผาม่านฮิลนะคะ นี่จะเป็นรีสอร์ทด้วยนะคะ นี่ทางเข้าค่ะ สวยมากเลย แล้วก็สั่งส้มตำสั่งต้มยำ อุ้ยสั่งเยอะแยะเลยมากินด้วยความหิวค่ะ กินหมดเลยค่ะพี่น้องค่ะ มีปลาทอด มีกุ้งแช่น้ำปลา อุ้ยเยอะแยะเลยค่ะ หิวขนาดนี้ ปลาสามรสก็มีส้มตำหมดเกลี้ยงเลยแต่ละอย่างหมดเลย นี่ค่ะ สถานที่บรรยากาศสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ในบริเวณค่ะ จะมีห้องพักด้วย แล้วก็วิวสวยมองเห็นถ้ำค้างคาวด้วยนะคะ อยู่ตรงข้ามกับถ้ำค้างคาว นี่ค่ะ บริเวณค่ะ ก็จะเป็นหลังเป็นหลังนี่ค่ะ จะเป็นรีสอร์ทด้วยนะคะ มีที่พักด้วย แล้วก็มีอาหารให้รับประทานนะคะ เป็นซุ้มเป็นซุ้มนะคะ มีสะพานเดินนะคะ นู่นทางโน้นค่ะ จะเป็นถ้ำค้างคาวที่เวลาค้างคาวมันจะออกมันจะออกตรงนี้นะคะ เขาจะออกเวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะ เยอะเลย สวยมากๆเลยค่ะ เห็นวิวสวยมาก เดี๋ยวขอถ่ายรูปเซลฟี่สักหน่อยค่ะ กับสถานที่สวยๆนะคะ อย่าลืมมาเที่ยวเด้อค่ะพี่น้องขานี่สวยมากเลย บ้านวิวเขานี่ค่ะถ้ำค้างคาว นี่ค่ะ อู้ยสวยมากค่ะ มองเห็นวิวจะสวยมากๆเลย ยาวไปสุดตรงนู้น ยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ นี่ค่ะเป็นหลังเป็นหลังเขาบอกว่าถ้าเสาร์อาทิตย์ก็ห้องละเป็นพันสองพันนะคะ แพงอยู่นะ วันธรรมดาก็จะถูกหน่อยค่ะ วันนี้เรามาวันธรรมดาก็เลยไม่ค่อยมีคนมีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่ค่ะ ถ้าเสาร์อาทิตย์เขาบอกว่าจะเต็มเลยจะเต็มทุกห้องเลยนะคะ นี่ค่ะ ภูผาม่านฮิลนะคะ สถานที่สวยงามค่ะ ถ่ายรูปสวยมากแล้วก็วิวสวยแล้วเห็นมองไปเห็นถ้ำค้างคาวกำลังออกหกโมงเย็นถึงจะออกนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปให้อาหารแพะให้อาหารแกะนะคะ แพะหรือแกะ นี่น้องน่ารักจังเลย ดูค่ะ ดูเขามอง อุ้ยเดี๋ยวมาให้อาหารก่อนอุ๊ยทำไมวิ่งหนีละจ๊ะ นี่ค่ะ น่ารักจังเลยหลายตัวค่ะ ชอบมายืนมองนะคะ ก็เขามาทานอาหารอยู่ตรงนั้นนะคะ นี่ค่ะ เอาไปแล้วไปแล้ว ไม่รอเลยจ้าว่าจะถ่ายรูปสักหน่อย วิ่งหนีทำไมล่ะคะ มาให้คุณยายถ่ายรูปด้วยหน่อย อ่า ให้คุณยายหรือให้คุณพี่ มา มาถ่ายรูปด้วยกันค่ะ อุ้ยเยอะแยะไปหมดเลย ฝั่งนู้นก็จะเป็นกระต่ายนะคะ นี่ เป็นบ้าน เป็นบ้านอยู่เนี่ย เป็นกระต่ายค่ะ มีหลายตัวด้วยนะคะ นี่ตัวนี้สวยมากเลย นี่ สีสวย มีสองสีเลยค่ะ เอาวิ่งหนี วิ่งหนี ถ้าไม่มีอาหารให้กินนี่วิ่งหนี เดินหนีเลย รอดูนะ เดี๋ยวเราจะมาให้อาหาร เอาหนีไปแล้ว
ใส่ปากกง
อุ้มได้บ่นี่
กัดได้จ้า
แพนด้าขนยังไม่ขึ้นเลยหรือว่าเขาโกนอ่ะ
จะขนติดเนี่ยจ้า
เอาตัวนี้กลัวเว้ยไม่อยากกิน
ไอไอตัวพวกตัวนั้นไม่ไม่ค่อยกล้าแต่กินอยู่แต่ไม่ค่อยกล้า
<chuckles> แม่ก็ให้สิ
โอ้ยมันเหยียบตีน มันเหยียบตีนเจ็บมากเลย
เอาให้ตัวเล็กหน่อยนะ
โอ๊ย
ตัวเล็กน่ะ
แบบไหนวะ
แพนด้าน่ะแพนด้าแพนด้า
นี่เหรอ
เออ
แพนด้า
เออ
เต่ามาไหม
แพนด้ามีสองตัว
เต่าเต่าเดินมา
เออ
เล็บมันนะคมมากเลยเห็นไหม
ต้องต้องใส่รองเท้าผ้าใบว่ะ
ดูดูแม่จะอุ้มแล้ว
ตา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 มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ตัว
อ่า
แต่ว่าแต่ละตัวที่พุงกลางเลยนะ
ไหนมาตัวไหนจะกิน
มีผู้ช่วยจะอาบให้แต่เช้า วันนี้ไม่มีผู้ช่วยก็เลยไม่ได้อาบตอนนี้ อาบแต่เพื่อน
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ